มีหลายคนสงสัยมากเลยนะครับว่ามาญี่ปุ่นควรมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ การมาญี่ปุ่นนะครับ คุณสามารถมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะมาจริงก็คือมาเมื่อพร้อมครับทุกคน ใช่ทุกคนต้องมาเมื่อพร้อมเท่านั้น พร้อมเมื่อไหร่คุณก็มาเลยร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันไว้ทุกคน นี่มันก็จะเกิดปัญหาเว้ยทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องเจอ ถ้าจะมานะผมบอกเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมบูดูพชรอีกเช่นเคยครับ มีหลายคนสงสัยมากเลยนะครับว่ามาญี่ปุ่นควรมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อันที่จริงต้องบอกเลยนะครับว่าการมาญี่ปุ่นนะครับ คุณสามารถมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณอีกว่าคุณจะมาเที่ยวมาทำงานหรือว่ามาเรียน มันก็แล้วแต่อายุนะครับผม แต่ถ้าในเรื่องของการมาทำงาน อันนี้ผมบอกเลย 100% คืออายุนะครับที่สามารถมาได้ในการทำงานก็มีตั้งแต่ 19 ปีจนถึง 35 ปี อันนี้ผมในความคิดเห็นส่วนตัวนะ อันนี้ประสบการณ์ของผมเลย ผมจะบอกเลยว่าอายุประมาณ 21-23 ปีนะครับ เหมาะสำหรับการมาทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ ทำไมนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราเรียนจบปวส หรือว่าอนุปริญญาพอดีเว้ย พอเราเรียนจบปั๊บใช่ไหม เรากินเหล้ากินอะไรกับเพื่อนเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาเรียนภาษาเราก็บินมาเรียนมาทำงานปุ๊บ ทำงาน 3 ปีใช่ไหม เรามา 21 เราก็กลับไปอายุประมาณ 24 พอดีใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคุณมา 25 คุณมาอยู่ญี่ปุ่น 3 ปี คุณก็กลับไปละ 28 ปีละ เห็นไหม มันก็ต่างกันนะครับ เราแบบยังสามารถหางานได้เยอะกว่า แต่ทำไมผมถึงไม่พูดว่าอายุ 19 ปีควรมา อายุ 19 ปีนะครับผม คือมันเป็นช่วงวัยรุ่นครับ ผมจะพูดยังไงอ่ะ พูดง่ายๆก็คือมันจะค้าคนเข้าไปครับ จะเป็นแบบว่ายังไงวะ 1 บริษัทจะรับ 19 21 แล้วก็ 27 ขึ้นไป 25 ขึ้นไปประมาณนี้ มันก็จะรับ 3 ช่วงอายุครับทุกคน แล้วทีนี้เว้ย พอมันรับ 3 อายุใช่ไหม มันก็จะเกิดการแบบร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันเว้ยทุกคน นี่มันก็จะเกิดปัญหาเว้ยทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องเจอ ถ้าจะมาผมบอกเลย พอมาเจอปุ๊บอายุ 19 ปีแบบส่วนมากนะ ผมเห็นมากมากเลยแบบเอาแต่ใจเลย แต่มันก็มีแบบเด็กมาตั้งแต่ 19 แล้วแบบเขานิสัยแบบการเข้าสังคมดีมากเลยนะครับผม เพราะว่าปัญหาการเข้าสังคมอยู่ที่มันมีแต่คนไทยมันอยู่ในหย่อมเล็กๆแต่อยู่วงกว้างใช่ไหมครับ มันก็เลยแบบมีปัญหานิดนึง ถ้าคุณแบบเอาแต่ใจปุ๊บคุณได้อยู่คนเดียวเลย คุณไม่มีเพื่อน คุณไม่มี connection คุณไม่มีอะไรเลย อันนี้เรื่องจริง คุณจะแบบหาทางอยู่อย่างเดียวเลย แต่ถ้าคุณแบบมี connection กว้าง คุณจะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่านี้ครับผม และนี่ก็เป็นความคิดในส่วนตัวของผมนะ แต่ถ้าใครจะมาจริงก็คือมาเมื่อพร้อมครับทุกคน ใช่ ทุกคนต้องมาเมื่อพร้อมเท่านั้น พร้อมเมื่อไหร่คุณก็มาเลย เพราะว่าแต่ละคนปัญหามันก็แตกต่างกัน ทางเลือกมันก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่บอกนะครับว่าปัญหามันคือช่วงไหน และผมก็ยังมีมุมมองของคนที่มาตั้งแต่อายุ 19 ปีด้วยนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของคนที่มาอายุ 19 ปีนะครับ เขาไม่ให้ผมเอ่ยชื่อนะครับผม อันนี้เข้ามาเขาได้บอกผมว่าตอนมาที่แรกนะครับผม คือเขาโชคดีตรงที่ว่าเขาน่ะเคยใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวมาแล้ว พอเขามาญี่ปุ่นปุ๊บเขาก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้อะไรไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายเว้ย แต่เขาก็บอกอยู่ว่ามาญี่ปุ่นปุ๊บเขาบอกว่าเขาต้องปรับหลายอย่างมากหนึ่งก็คือการพูด การเข้าสังคม การใช้เงินในแต่ละวัน การกินต่างๆนะครับผมการใช้ชีวิต 5 อย่างคือต้องเปลี่ยนหมดเลยเว้ยจริงๆแบบทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแบบจากแบบนี้พลิกเป็นหน้ามือหลังมือเลยอันนี้เรื่องจริงครับผมใครที่จะมาก็เตรียมพร้อมไว้เลยว่าถ้าคุณมาคุณต้องเจอปัญหานี้แน่ไม่มีในญี่ปุ่นที่ไม่มีปัญหานะครับไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไทยหรือญี่ปุ่นก็มีปัญหาหมดสำหรับคนที่มีทางเลือกน้อยนะครับผมญี่ปุ่นก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยเพราะว่าผมก็เคยประสบปัญหามาเหมือนกันนะครับในการเลือกที่มันเค้นหัวใจนะครับผมแต่มาทุกอย่างมันก็คุณก็จะได้สัมผัสเองประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าการเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆคุณจะได้จากที่นี่แน่นอนครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะและที่สำคัญเลยคือถ้าสงสัยอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปผมจะบอกผมจะไม่มีกักผมจะบอกทุกอย่างนะครับผมเพื่อให้เป็นประโยชน์ที่สุดลากันไปก่อนครับผม